จะมาตอบคำถามที่ว่าถ้าเรียนเภสัชไม่จบจะเกิดอะไรขึ้น
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามนะคะ
คือบางคนได้ยินมาว่าถ้าเรียนเภสัชไม่จบใช่ไหมต้องใช้ทุนคืนปีละประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเกือบเกือบ ห้าหมื่น บางคนก็ไปได้ยินว่าถ้าเรียนเภสัชแบบหกปีไม่จบอะ แต่ว่าเรียนไปประมาณสี่ปีแล้วสามารถขอปริญญาตรีวิทยาศาสตร์ได้เราจะจะมาตอบเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเป็นยังไงก็คือ การเรียนเภสัชไม่จบอ่ะมันก็จะมีจากสองเหตุผลส่วนใหญ่ใช่ไหมเหตุผลแรกเลยก็คือเรียนต่อไม่ไหวแล้วก็คือพยายามแล้วทำเต็มที่แล้วแต่ว่าไม่สามารถเรียนให้จบได้ประเด็นที่สองก็คืออยากไปเรียนอย่างอื่นมากกว่าในส่วนนี้ถ้าหากว่าเราอะเรียนเภสัชไปในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ลาออกแล้วก็ซิ่วไปเรียนหมอหรือว่าเรียนคณะอื่นใดก็ตามเนอะเราต้องใช้ทุนคืนหรือเปล่าคำตอบก็คือขึ้นกับมหาวิทยาลัยที่น้องเรียนเออบางมหาวิทยาลัยนะถ้าหากว่าน้องซิ่วอะน้องต้องจ่ายเงินอะคืนให้กับทางคณะเออ ราคาก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทหารด้วยหกแล้วก็คูณด้วยจำนวนปีอ่ะเออเพราะว่าสัญญาของเภสัชอ่ะมันจะมีมูลค่าประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทใช่ไหมถ้าหากว่าคิดต่อปีอ่ะมันก็จะประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทก็คิดตีๆเป็น ห้าหมื่น เลยละกันเนอะ ในบางมหาวิทยาลัยนะคือเจ้ขอไม่ยกตัวอย่างทุกมหาวิทยาลัยละกันเจ้ขอยกตัวชื่อตัวอย่างมาสักมหาวิทยาลัยเดียวละกันเนอะนั่นก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะคณะเภสัชศาสตร์ถ้าว่าน้องไม่สามารถเรียนต่อให้จบได้นะคะตามหลักสูตรน้องต้องจ่ายทุนคืนปีละ ห้าหมื่น บาทอืมแต่ว่าถ้าเป็นมหาวิทยาลัยอื่นเนอะในหลายๆมหาวิทยาลัยอ่ะเขาจะไม่มีค่าปรับในส่วนนี้ฉะนั้นไม่ว่าน้องอ่ะจะต้องการซิ่วไปคณะไหนหรือว่าออกไปเมื่อตอนปีไหนอ่ะน้องก็สามารถไปได้เลยนะคะน้องไม่ต้องจ่ายเงินใดๆให้กับทางคณะเลย ฉะนั้นคำตอบข้อนี้มันขึ้นกับมหาวิทยาลัยที่น้องเรียนเนอะ ในส่วนนี้เจ๊อยากจะ แนะนำนิดนึงคือสำหรับน้องที่ไม่แน่ใจในตัวเองจริงๆนะว่าชอบเภสัชจริงไหมคือถ้าหากว่าในใจอ่ะได้คิดเรื่องของการซิ่วเอาไว้นะให้น้องอ่ะเช็คก่อนละกันเออว่ามหาวิทยาลัยที่น้องจะเรียนอ่ะต้องจ่ายทุนคืนหรือเปล่าถ้าหากว่าเรียนไม่จบน่าจะเป็นช้อยหนึ่งที่ทำให้น้องอ่ะช่วยตัดสินใจในเรื่องของมหาวิทยาลัยได้แต่ว่าถ้าหากว่าน้องคิดว่าเฮ้ยพี่ ห้าหมื่นเองต่อปีผมจ่ายได้ผมไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเราคิดว่ามูลค่าประมาณสี่ สี่ถึงห้าหมื่นบาทอะเป็นมูลค่าที่มากเกินไปแบบจ่ายไม่ไหวอะก็พยายามเช็คก่อนเนอะก่อนที่จะเข้าเรียนก่อนที่จะเซ็นสัญญา อืมประเด็นต่อมาเลยก็คือคนที่เรียนต่อเภสัชต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะจะทำยังไงดีอ่ะประเด็นนี้ ในประเด็นที่ว่าน้องอ่ะจะได้วิทยาศาสตร์บัณฑิตมาหรือเปล่าเหมือนกับหมอไหมอ่ะคืออย่างนี้คนที่เรียนหมอนะถ้าหากว่าเรียนหมอไปแล้วสี่ปีอ่ะแต่ไม่อยากจะเรียนต่อสามารถขอจบการศึกษาตัวเองได้นะน้องก็จะได้ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตมาอืมอีเรื่องนี้ทำได้จริงเพราะว่าเจ๊อ่ะมีเพื่อนคนหนึ่งคือเรียนเภสัชด้วยกันนี่แหละแล้วเขาอ่ะก็แฟนเขาอ่ะตอนแรกอ่ะก็คือเรียนคณะแพทย์นะอืมแต่ว่าเรียนไปได้แล้วสี่ปีอ่ะเพื่อนเอ้ยแฟนของเพื่อนคนนี้เขารู้สึกแบบเขาไม่ชอบหมออ่ะเขาไม่อยากเรียนหมอต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอจบเลยเออเขาก็ได้ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตมาจากนั้น แฟนของเพื่อนคนนี้นะเขาก็ไปเรียนปริญญาโทต่อเออสองปีเสมือนกับว่า ในเวลาเรียนหกปีที่เขาควรจะได้ปริญญาตรีแพทยศาสตร์บัณฑิตอ่ะก็กลายเป็นว่าเขาได้ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์แล้วก็ปริญญาโทในสาขาที่เขาเรียนต่อนะอันนี้ถ้าหากว่าเป็นหมอน้องทำได้แต่ว่าถ้าเป็นเภสัชคือจะบอกว่าไอ้กฎเกณฑ์เนี้ยมันยังไม่มีนะคะ